อาจารย์สวัสดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับผมเพชรโชคมาแล้วครับ สวัสดีครับผม แถบเพชรโชคมาอยู่หน้าบ้านดีแล้วครับ เพชรโชคมาอยู่หน้าบ้านครับผม หน้าบ้านเพชรโชคมีต้นไม้ด้วย ดูนะครับ เดี๋ยวแม่ผมจะถ่ายให้ มันมีต้นสักทองด้วย มีต้นมะละกอ นี่มีต้นกล้วยด้วย โอ้ แล้วก็มีแมวหนึ่งตัว เป็นตายูบอพี่น้องอู้ลมเย็นเย็น ครับ ฮะ ใช่ไหม น่าอยู่ไหม ฮะ น่าอยู่จังเลย เพชรโชคมาเช่าบ้านอยู่แถวนี้ เจ้าของบ้านเขาไม่อยู่เจ้าของบ้านก็ไปขายของหมด อีกบ้านหลังนึงก็กลับบ้าน เพชรโชคคล้องเลย